จากจังหวัดสมุทรปราการนะคะอันนี้นะคะ ก็เป็นรีวิวจากคุณพี่ติ๊กนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะหลังจากที่ซื้อ zhizhiling ไปนะคะ2แถม1ตอนนี้กลับมาเอา 5 แถม 5 ยังไม่พอนะคะ กลับมาเอายาสีฟันอีก 2 แถม 2 ค่ะ การที่สินค้าถูกซื้อซ้ำนะคะ แสดงว่าสินค้านั้นใช้แล้วดีมีคุณภาพนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของฝ้าหรือฝ้าเรื้อรังหรือว่าใช้อะไรมาไม่หายนะคะ อยากให้ใช้นะคะ ในเรื่องของ miraku คูณ3คู่กับการดื่ม zhizhiling ค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยทั้งระบบข้างในแล้วก็ข้างนอก ส่วน miraku คูณ3เนี่ยอย่างที่บอกค่ะเขาเป็นนวัตกรรมใหม่นาโนจากประเทศเกาหลีด้วย แล้วก็ตัว zhizhiling เนี่ยค่ะอย่างที่บอกนำเข้าสารสกัดจากต่างประเทศทั่วโลกเลยบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอย่างเห็ดหลินจืออันนี้เนี่ยก็เป็นราชาแห่งเห็ดก็คือราชาแห่งสมุนไพรจีนนะคะ มีตำนานมากกว่า 2,000 ปีเลยทีเดียว แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยเป็นไดเปปไทด์เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือว่าดื่มง่ายแล้วก็สามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้เลยในทันทีนะคะ แล้วก็มีรีวิวอีกเยอะมากๆ จะทยอยมาบอกกันนะคะ ว่าทานแล้วใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณรีวิวจากคุณพี่ติ๊กนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับออเดอร์นะคะ จะรีบจัดส่งให้เร็วที่สุดเลยนะคะ